ครับสวัสดี everybody ทุกท่านเลยนะครับผมโอ้โหคุณอยู่ผมเกมมิ่งคาเฟ่ในเกม ใช่แล้วล่ะครับผมคุณดูไม่ผิดหรอกครับเกมพี่โตนักพลิ้วในตำนานนะครับผมโอ้โหอุ้ยอุ้ยไอ้บ้าเอ้ยเนื่องจากว่าผมเข้าไปดูใน Play Store นะแล้วมันมีเกมอินดี้แนะนำเว้ยแม่งเป็นรูปหน้าพี่โตผมว่าเฮ้ยมันก็ไม่อะไรหรอกกูก็เข้าไปดูในคอมเมนต์เว้ยลองเลื่อนไปเลื่อนมาแบบ ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมคอมเมนต์มันมีแบบ เด็ดๆทั้งนั้นมันเหมือนเหมือนเกมที่มันเป็นเกมที่จะดีด้วยแล้วก็แบบไม่มีใคร spoil เลย กูก็เลยแบบเออเฮ้ยลองเข้ามาโหลดเล่นดูมามาเราไปลองเล่นดูกันแบบ real ๆเลยดีกว่านะครับผมแม่งเอ้ยดูคอมเมนต์อ่านคอมเมนต์แล้วมันก็คันๆไงไม่รู้ว่าเราต้องลองด้วยตัวเองครับผมไม่อยากเลื่อนมากไปกว่านี้ไงกลัวเจอ spoil ไป เฮ้ยไปเล่นกันเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอลพิวไม่ได้จะน้องเออ เฮ้ยพอแล้วเหี้ยเดี๋ยวโดนเหลือง ครับผมแล้วตอนนี้คุณก็อยู่กับผมในเกมพี่โตเอวพลิ้วในตำนานนะครับผมเออชื่อเกมมันก็อ่านไม่ออกนะมันชื่อเกมภาษาอะไรวะน่าจะเป็นภาษารัสเซียแหละเออ มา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 ของกระหาอย่างนี้ลุงจะพลาดได้ยังไงเราเฮ้ยมากดเลยดีกว่า ทับเขาให้ โอ้ยแม่งบรรยากาศมันน่ากลัวเว้ยตกลงมันเกมฮาหรือเกมอะไรวะเนี่ย มันจะออกแนว horror horror mystery เลยนะ เอออะไรอะโน้ตบุ๊ก listening เออคือมันให้เราหาอะไรวะหาโน้ตบุ๊กเหรอ สมุดโน้ตเหรอยังไง อ๋อ ตอนนี้ผมได้มาแล้วหนึ่งหนึ่งเล่มว่ะได้ตอนไหนวะเนี่ย เฮ้ยเชี่ยบรรยากาศมันวังเวงว่ะแล้วยังไงอ่ะ คือรถคันนี้คือ what คือเดี๋ยววะเนี่ย เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้เหี้ยหลอนด้วยไอ้กัด ไหนอะ เฮ้ยอะไรแล้วจะไปไงเนี่ยมันมืดตึ๊บไปหมดเลยเนี่ย โอเคโอเคเดี๋ยวผมเดินตรงแม่งไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับผมเฮ้ยตอนนี้แม่งเวลาเออเกือบประมาณตีหนึ่งนะที่ผมเล่นเกมเนี่ย ไม่น่ามาคันอะไรตอนนี้เลยกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจอกำแพงกำแพงเหรอ เฮ้ยไม่ใช่อ่ะ ไอ้เหี้ยหลอนว่ะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะไอ้สัสเดี๋ยวนะ เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะโอ้ยยันดอย เอ้ยเหี้ยตกอกตกใจเลยสัตว์ คือคืออะไร What What the fuck What the อะไรวะเนี่ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวกูขอตั้งสติตั้งกาวางสติก่อน เหี้ยโอ้ยจะปรากฏลุนช่องนี้หัวใจจะวาย เดี๋ยวก่อนนะครับผมท่านผู้ชมผมขอ ลองอีกทีนึงแล้วกันดีนะที่กูเผื่อๆใจแล้วมันต้องมีแบบ jump scare แน่นอนเลยนะครับผมเพราะมันมาทรงๆเนี่ยโอเค มาขอเล่นตานึงแล้วกันเออข้องใจว่าอะไรคือยังไงเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมกินผมเจอสมุดโน้ตแล้วนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเล่มสีเขียว เท่าที่ให้ผมเดานะครับผมผมว่ามันต้องให้หาสมุดโน้ตให้ครบห้าเล่มโดยที่เราต้องหนีพี่โตเลยนะแล้วก็คือแบบ คือหยุดอยู่กับที่ไม่ได้เลยหรือเปล่าวะเมื่อกี้ผม หยุดอยู่กับที่นะเฮ้ยลองไปไปเรื่อยๆเรื่อยๆมันจะมีแค่นี้เหรอวะในแมปเนี่ย ไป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  แต่ผมว่ารถคันนี้มันไม่น่าจะเกี่ยวอะไรด้วยหรอวะ เฮ้ยไปก่อนไปก่อนไอ้เปรตเอ้ยเฮ้ย สยองก็ผีแม่งกับพี่โตเนี่ยแหละกู ไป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  ชวบชวบ ไอ้มาข้างหลังนี่ยังดีนะยังดีแบบโผล่มาข้างหน้านะมึงเอ้ย แล้วแบบซาวแบบตุ้งแช่นะอือหือ ปกติเออผมก็ไม่ชอบเล่นเกมเวนี้ซะด้วย กลัวผีไม่ใช่อะไรหรอก โอเคเดี๋ยวผมลองเลาะตามกำแพงเลยแล้วกันมันน่าจะ ไปทางเส้นตรงนะครับผม ไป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  พุทโธธัมโมพุทโธโคช่วยลูกด้วยนี่หลวงปู่เข็มจ๋า เดี๋ยวหลวงปู่เข็มบอกกูช่วยมึงไม่ได้หรอกจากพี่โตเลย จะแหกปากดังไม่ได้ไม่กลัวข้างห้องได้ยินเลยเดี๋ยวตั้งสติมันต้องเจอแน่ๆโอเคมา ไปไปไป ไม่ตอบวะ เฮ้ยมันมันวนอยู่กับที่บอกเนี่ย เฮ้ยกลัวข้างหลังวะ ไปไปครับผมไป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  เฮ้ยเฮ้ยมีมีบ้านด้วยอ่ะเฮ้ย เจอสมุดโน้ตเล่มสิบสองแล้วครับผมทุยเจอสมุดโน้ตเล่มสิบสองแล้วครับผมโอเค โอเคโอเคมีประตูทางเข้าไหมอ่ะ เฮ้ย กลัวไหมโผล่ไปหลังต้นไม้นี่ ไหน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  ชวบเฮ้ย ไม่มีประตูทางเข้าอ่ะ เดี๋ยวนะ ซ้ายขวาซ้าย มันน่าจะมีหลังนะผมว่านะ เดินไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม และตอนนี้ผมก็ได้มาอยู่บ้านร้างที่เขาร่ำลือกันว่ามีผีพี่โตอาศัยอยู่ เราอาจจะเห็นพลังงานบางอย่างก็เป็นได้ <laughs> มาเล่นกันเถอะเรามาเล่นกันเถอะเฮ้ย เฮ้ยมันไม่ออกมาวะ ออกมาเซ่เฮ้ย <laughs> ไหนวะ เฮ้ยมันมันมีกี่หลังวะเนี่ยบ้านหลังเนี้ย บอกนะทั้งแมปมีแค่บ้านกับรถเนี่ยไอ้เหี้ย แล้วตัวเกมแม่งเสือกได้คะแนนตั้งแบบสี่เต็มสี่เนี่ยกูว่าอื้อหือนะ ต้องมีมากกว่านี้สิวะ ตอนนี้ผมออกมาเล่นข้างนอกบ้านนะครับผมไม่ได้เดี๋ยวเมียแม่งตะโกนด่าไอ้สัตว์ได้เสียงดัง เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วไอ้ถอยถอยหลังไปหลังไปเฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยหนีแล้วดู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 อุ้ยอุ้ยอุ้ยวิ่ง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 เฮ้ยเฮ้ยโจ้ เฮ้ยตายตายตายกูตายแล้ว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 โอ้ยเหี้ย ชัวร์แล้วครับผมแม่งเราโดนพี่โตเอาตูดจนตายสัตว์เอ้ยแม่งดูดิแม่งมีรูปขี้นี่ด้วย โอเคครับผม สุดท้ายนี้ก็ขอ เดี๋ยวกันนะ สุดท้ายนี้ก็ขอให้เอ่อท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับช่วยยืนไว้อาลัยในการเข้ามารับชมครั้งนี้กับผมด้วยครับผมเอ้ยเอ้ยโอเคครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้านะครับกูจะตั้งเป็น อี พี ดีป่าวะเนี่ย เอ้ยโอเคครับผม ก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเข้าไปคอมเมนต์ในไอ ในตัวเกม Play Store บ้างหน่อยอย่าหลอกให้คนเข้ามาเล่นโอเคครับสวัสดีครับผมเรามาจากกันด้วยภาพน่ารักน่ารักจากพี่โตนะครับบ๊ายบายฝันดีเออกูจะนอนหลับไหมในคืนนี้เออ